กันยา
โอเค
โอเค
อันนี้ป้า
ป้าแจ้ว
แจ้วอันนี้ป้าแจ้วนะครับทำนากี่ไร่อะ91ไร่ เยอะมาก91ไร่ ใช้ คุมเลนตัวนี้ใช่ไหมตัวทอทหารใช่ไหม
คุมเลนตัวนี้ ทรหาร
นี่ กี่ลัง
สอง
2 ลัง เอาตัวเนี้ย2 ลังแล้วได้ใช้ยาเก็บอะไรอย่างอื่นปะ
ไม่ยังไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช้เลยเพราะว่าอะไร
ไม่มียาเก็บเอี่ยม
มันเอี่ยมเลย คุมเลนตัวเดียวนะครับเอี่ยมเลยแต่แพนให้ดูของหน่อยโอ้โหอันเนี้ยป้าเขามาจัด พวกเพี้ยไฟหนอนกอแล้วก็แตกกอเพิ่ม
ใช่ เพิ่งจะรอบแรกอะเดือนเนี้ย
อันเนี้ย เพิ่มจากรอบแรกเดือนนึงแล้วก็ไม่ได้ฉีดอะไรเลย
ยังไม่เคยฉีดถามเจ้าแม่ค้า
คุมเลนอย่างเดียว2 ลัง91ไร่บิวตะคอ
ยังไม่ได้ฉีด
ตัวคาเทลแล้วก็ไม่ได้ฉีดอะไรอีกเลยแล้วก็เนี่ยมา
เพิ่งจะมารอบแรก
แอตโตโซละแล้วก็แตกกอ ข้าวมันเขียวดีใช่ไหมเห็นของพี่เจี๊ยบใช่ไหมครับ
จ้ะ เขียว
พี่เจี๊ยบก็จะใช้ชุดนี้แหละอันนี้นี่อันเนี้ยบนโต๊ะเนี่ยอันเนี้ยส่วนน้อยนะมันจะมีในถุงอีกนะป้าเขา91ไร่ครับก็ใช้ตัวเนี้ยราคาโอเคไหม
โอเค
คือข้าวเอาง่ายๆที่ป้ามองจากด้วยตาเนี่ยเปรียบเทียบกับครั้งที่แล้วที่ทำดีกว่า
อันนี้ดีกว่า ไม่มีหญ้ามีอะไร
ราคายาดีกว่าไหม หรือสูสี
ราคายามันก็ต้องดีกว่าเพราะเราเพิ่งรอบแรก
ดีกว่าใช่ไหม โอเค
เพิ่งคุมรอบแรก
พูดถูก เดี๋ยวคราวเนี้ยเดี๋ยวผมอ่ะจะพยายามติดตามป้าเขาให้ได้ว่าจนถึงขั้นเกี่ยวเลยเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงให้ได้ด้วย
ใช่ไปดู ไอ้เจี๊ยบตอนออกแม่ไปดู
ตอนออกนี่เมื่อกี้ไปแปลงพี่เจี๊ยบมาแล้วเนี่ยเหงื่อยังท่วมอยู่เลยพอดีกลับมาที่ร้านแล้วเจอป้าแจ้วเขาก็เลยขอสัมภาษณ์เขาเพราะว่าเขาใช้ลูก ใช้สินค้าเราเนี่ยแท้ๆเลยนะครับตั้งแต่ นี่คาเทล
รอบแรก
อย่างเดียวเลย91ไร่2ลังแล้วก็เดือนนึงก็ไม่ได้ฉีดอะไรเลยแล้วก็เนี่ยมาไอ้พวก
ยังเลย เพิ่งจะมารอบแรก
โซล่าแอตโตแตกกอเนี่ยจะฉีดยารอบแรกไม่มีอะไรกวนนะครับรอบนี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมฝากไว้ด้วยแล้วเดี๋ยว พยายามติดตามให้แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ